สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ TrueMove H
ถ้าจะออกมานอกประเทศสิ่งที่ไม่ควรทำเลยคืออะไรบ้างคะ
ไม่ควรทำเลย ก็คิดว่าสิ่งไหนที่มันเสี่ยงจนเกินไปเราปรึกษาแล้วไม่น่าเสี่ยงแล้วก็ไม่น่าลงทุนนะฮะ
ครับ
กับอะไรที่ว่าเหมือนแบบที่ว่าเหมือนในหน้าอะไรเงี้ยไม่ต้องไปคุย
ค่ะ
ไม่ต้องคุยกับนายหน้า
แบงก์ก็มีให้ปรึกษา
ครับ
ค่ะ
แบงก์ก็มีปรึกษาที่ดี
อืม
สถานทูตก็ปรึกษาที่ดีใช่ไหมฮะสำนักงานกฎหมายอย่างเงี้
ครับ
ค่ะ
ยอย่าไปเสี่ยง
อย่าให้เขาหลอกอย่าให้เขาหลอกใช่ไหมครับ
บางทีแอบมาทำ ใช่ครับใช่ครับ บางทีไทยหลอกไทยแหละไม่ใช่ลาวหลอกนะโดนมาหลายคนผมเห็นหลายคนแล้วครับ
อ๋อก็เราหลอกกันเอง
หลอก หลอกกันเองมันเนียนหน่อย
ใช่หลอกกันเองครับผม
ใช่ครับ
ก็อยากจะเรียนงี้ครับเส้นทาง R3A เป็นเส้นทางที่เรียกว่าเราพูดถึงโลจิสติกนะครับเพราะว่าเรากำลังเชื่อม กับตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โอกาสเนี่ยไม่ได้มาพูดกันแบบลอยๆนะครับ ต้องถามผู้ประกอบการที่ไป ขายสินค้าที่เมืองจีนแล้วเนี่ยจะรู้ครับว่าสินค้าไทยเนี่ยขอสัก3อย่างนะครับ อันที่1เนี่ยท่านทำให้มีคุณภาพนะครับ อันที่2เนี่ย ท่านต้องดูแลเรื่องแพคเกจจิ้งด้วยนะฮะการใส่บรรจุภัณฑ์อะไรแล้วแต่นะครับอันที่3เนี่ยท่านต้องทำตามรสนิยมของตลาดนะครับเช่นขนมหวาน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับมณฑลทั้ง3มณฑลที่ผมดูแลเนี่ย ต้องการหวานนิดหน่อยนะครับไม่ต้องหวานเจี๊ยบนะฮะหวานเจี๊ยบนี่
อืม อ๋อของเราหวานจัดอืม
หวานจัดหวานเจี๊ยบนี่เขาไม่เอาเลยนะฮะต้องหวานนิดหน่อยนี่กำลังดีนะครับนี่คือต้องเข้าใจตลาดนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้เขา
ค่ะ
ก็คือว่าชาวจีนเนี่ยถ้าเกิดถ้ามีลูกคนเดียว
ค่ะ
นะฮะ ก็ต้องซื้อของดีที่สุดให้ลูกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารู้เขาว่าเขาต้องการของดีปลอดสารแน่ใจว่าเป็นออร์แกนิกนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ขายได้
อืมค่ะ
นะครับ
การเลือกคู่ <laughs> เลือกว่าเราจะ partner กับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
วิธีการที่จะเลือกเนี่ยยังไงอะคะ
ก็จะถามจากเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยากเริ่มจากว่าเราอยากไปพม่ามีเพื่อนพม่าไหมมีใครรู้จักอะไรไหมเราต้องมี
ค่ะค่ะ
reference นิดหนึ่งว่าใช้แนะนำดีกว่าว่าไป
ค่ะ สุ่มๆเอา
สุ่มๆเจอกันเอง
ค่ะ แล้วเราต้องให้เขาลงเงินไหมหรือว่าเราให้เขาลงเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะการ partner กันเนี่ย
เออ ก็จริงๆโดยหลักการจริงก็คือลง
อืม
ก็อย่างธุรกิจของผมเนี่ยนะ partner ผม local ใน 30% เรา 70ถามว่าเสี่ยงไหมก็เสี่ยงแต่ว่าเหมือนกับที่ผมพูดนะเรามีโน้ตฮาว
ค่ะค่ะ ค่ะ
สมมติถ้าเขามีปัญหาเขาจะได้แต่เครื่องจักร
อืมแต่โน้ตฮาวไม่ได้
แต่อย่างอื่นเขาทำอะไรไม่ได้เพราะทุกอย่างมันต้องออกมาจากเรา
ค่ะ ค่ะ
เราก็เข้าไปศึกษาก่อนประมาณสักปี 2 ปีนะครับก่อนที่จะเริ่ม
ค่ะ
คือเราต้องทำศึกษาตลาดก่อน
โทษนะเวลาศึกษาตลาดทำยังไงอะคะ
ว่า
ไปดูอะไรบ้างดูปริมาณ
เราก็ ไปคุยหลักๆคือเราไปคุยกับทางด้านของร้านที่ขายรถจักรนะฮะคือรถจักรยานยนต์เนี่ยว่าเขา
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีลูกค้าปริมาณลูกค้ามากแค่ไหน
ค่ะ
แล้วลูกค้าที่เขามาซื้อเนี่ยเขาถามถึงเรื่องของการเงินผ่อนหรือการ leasing เนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เราก็นั่งวิเคราะห์ดูว่า จากที่ปริมาณต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามีบริการเรื่องสินเชื่อเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้เขาขายได้เยอะขึ้นไหมเราก็สัมภาษณ์พวกร้านที่อยู่ในเวียงจันทร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็จะมีบางร้านที่บางทีเขาก็มีที่เขาทำ leasing เองก็มีเหมือนกันก็คือว่าครับปล่อย
เหมือนกับปล่อยส่วนตัวไปค่ะซื้อมาก็ให้ผ่อนกับฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของร้านเขาปล่อยไป ใช่ครับใช่ครับงั้นเราก็ดูว่ามันก็เป็นไปได้เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนว่า
ค่ะ
บ้านหนึ่งถ้ามีสักพ่อแม่2คนลูก3คนเนี่ยก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์5คันตลาดที่ลาวตอนนี้เหมือนตลาดที่เมืองไทยทางด้าน leasing เนี่ยประมาณสัก10ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับคือแบบว่ายังสามารถเติบโตได้อีกเยอะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเรื่องของการ วางเงินดาว
ค่ะ
หรือเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยมันเหมือนกับไทยสมัย10กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
เขาก็เอาแผนเข้ามาฉายเลยว่าภายใน
ครับ
5 ปีเขาต้องการขยายสาขากี่สาขา
ค่ะ
อืม
เราเองเราไม่ใช่เป็นคนผู้รับฝากรับจัดเก็บอย่างเดียว
ครับ
เราคิด solution ให้เขาว่าจะทำยังไงให้
อ๋อ
ค่ะ
ระบบการบริหารการจัดการเนี่ย ทำได้มีประสิทธิภาพ
อืออือฮึ
ค่ะ
รวดเร็วแล้วก็ประหยัดต้นทุน
ครับ
ค่ะ
ที่สุดซึ่งผมคิดว่ายังไม่มีผู้ประกอบการรายไหนที่เข้าไปทำอย่างจริงจังนะเราก็มองว่าเราก็ใช้กลยุทธ์ในแง่ของการเป็น
อืม อืม
first mover ในตลาด
การที่จะพัฒนา ไปแต่ละ step นะฮะอย่างถ้าประเทศ CLMV จะพัฒนาในเรื่องของการผลิตนะฮะทางด้านผลิตผลทางด้านการเกษตรให้มีคุณภาพและมาตรฐานยังต้องใช้เวลา
ยังต้องใช้เวลาอยู่ตอนนี้ยังมองค่ะ
นะครับ ยังใช้เวลา ของเราก็เช่นกันนะฮะตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนถ่ายนะฮะเราให้น้ำหนักจริงๆเริ่มมาหลายสิบปีแล้วน้ำหนักของภาคอุตสาหกรรม
ครับ
นะมากขึ้นมากขึ้นแต่ภาคเกษตรเนี่ย
ค่ะ
ผมต้องพูดว่าเรื่องของ position เรื่องของตำแหน่งที่เราวางนะฮะผมว่าวันนี้เราเริ่มตระหนักแล้วว่าเราน่าจะ เน้นนะฮะผลิตในเรื่องของผลิตภัณฑ์ผลิตผลที่มีคุณภาพและมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ครับ
นะฮะในระดับสากล
ครับ
ค่ะ
นะครับ อาจจะใช้คำว่าพรีเมียมก็ได้หรือว่าเราบอกว่าเราต้องการที่จะผลิตภัณฑ์ไปสู่กลุ่มเป้าหมายนะฮะเมื่อเราเลือกจากกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อ
อืม
ค่ะ
และมีความต้องการในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นคุณภาพ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะผมว่ามันเหมาะกับประเทศไทยเรากล้าพูดว่าเขายังต้องใช้เวลาอีกนาน
ค่ะ
อืมครับ
ในการที่จะพัฒนาไปจนถึงเรื่องของความสำเร็จในตลาดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในปริมาณที่เรียกว่า เรียกว่า market share ก็แล้วกันนะ
มาแข่งกับเราได้
ค่ะ
สัดส่วนที่มากกว่า
ครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยต้องใช้เวลาอีกนาน
ครับ ครับ
แต่เราก็ต้องไม่หยุดถูกไหมฮะต้องไม่หยุดที่จะพัฒนา
ถูกต้อง
ครับ
ค่ะแน่นอนปีที่ผ่านมาก็ต้องไม่เหมือนปีใหม่เพราะว่าปีนี้มันเป็นปีของจริง
นะ
ของ AEC ครับครับ
นะคะทีนี้อยากจะให้ดรสรุปให้หน่อยว่าที่เราผ่านมาแล้วให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยเราเรียนรู้อะไรบ้างและเราควรจะเตรียมตัวอะไรอีก
ครับ ครับผมคิดว่าการที่ได้ไปเห็นตามด่านต่างๆถนนต่างๆเนี่ยมันเริ่มเห็นภาพอะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือการไปคุยกับผู้ประกอบการซึ่งหลายๆคนที่เราไปพบมานะครับเป็นผู้บุกเบิกครับแล้วเป็นบุกเบิกประเภทที่ก่อน
ใช่
AEC ด้วย
ใช่
อันนี้นะครับเป็นบทเรียนที่สำคัญก็คือว่าเราเวลาไปอย่าไปหวังว่าตีหัวเข้าบ้านนะครับคือไปปุ๊บรวยปั๊บไม่ใช่นี่คือความตั้งใจจริงที่ไปฝังรกรากแล้วก็ไปทำธุรกิจด้วยความตั้งใจที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศเขาจริงๆแล้วหัวใจสำคัญที่เราไปเจอมาก็คือว่าต้องเข้าใจคนเขาครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องเข้าใจภาษา
ใช่ใช่
ต้องเข้าใจตัวของกฎเกณฑ์ต่างๆในท้องถิ่นให้มากแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็คือว่าเราก็ต้องเข้าไปคลุกคลีแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้พวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญว่าภาษาเอ่ยกฎหมายเอ่ยซึ่งแต่คนแตกต่างมาก
ค่ะ อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดครับก็คือว่าที่พบมาก็คือว่าหลายคนนะครับเป็นคนที่ตัดสินใจทำจริงครับ
ใช่
โอกาสเยอะครับแต่ต้องอย่ากลัว
คือถ้าคิดอะไรไม่ออกนะคะก็โทรไปหาที่ AEC Desk ของแบงก์เทพได้
ครับในประเทศต่างๆที่เราไปเนี่ยเรามีผู้จัดการสาขาซึ่งไปอยู่มาเกือบ 20-30 ปีแล้วการที่ไปอยู่นานๆเนี่ยทำให้เรารู้จักว่าใครเป็นใคร
ค่ะ
รู้จักช่องทาง connection ต่างๆ
Do and don't
ใช่
อ่าค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันพอไปถึงแล้วเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้นักธุรกิจที่อยากจะไปในประเทศเหล่านี้สามารถลงหลักปักฐานได้ผมคิดว่าเราเป็นเหมือนสะพานครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะทอดนำพานักธุรกิจไทยออกไปสู่ AEC ครับ
เป็นสะพานมิตรภาพค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมในปีนี้เนี่ยนะคะเราก็เตรียมพร้อมที่จะนำเรื่องราวดีๆนะคะแล้วก็พยายามที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยว่าไปทำได้ยังไงแน่นอนนะคะแล้วก็มีอะไรที่เป็นอุปกรณ์ช่วยอุปกรณ์เสริมบ้างเช่นเรื่องโลจิสติกนะคะเรื่องของ
<laughs> ครับ
partnership อะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ติดตาม AEC มีทางรวยในเวลาใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 10:30 ตื่นมา fresh เจอหน้าเราสองคนเลยนะคะในวันนี้เราสองคนคงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยรวยไปกับ
ใช่ครับเจอเลยครับ
AEC ค่ะ
ครับครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ